คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเฮียใหญ่พารวยบุ้มมั่มซัมเบ้ประจำวันที่สามเดือนสิบสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้มากันที่เกมมากันที่ค่าย พี จี นะครับเกมต้นไม้แห่งโชคลาภอันมงคลนะครับวันนี้เฮียก็มาปั่นเล่นไปนะเน็ตระบาด มันเสือกคุกเข้าเฉยเลยนะเออก็มาดูกันนะหน้าไงทองแดงมาอีกแล้วเป็นระบาดนะมาดูกันนะคูณเท่าไหร่แล้ว ดูกันนะเฮียก็ให้ดูเรื่อยๆนะทองทองอะไรต้นไม้ คูณเท่าไหร่เนี่ย เออเป็นระบาดมาเฉยเลยเฮ้ย มาเฉยเลยนะ ทุกคนนะไม่เชื่อก็ลองตามดูนะครับขอฝากเฮียก็ขอฝากยูฟ่าสองสี่ เอช อาร์ นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ก็มีโปรโมชั่น แนะนำเพื่อนสามคนรับแก้วเฮติฟรีหนึ่งใบแนะนำเพื่อนครบห้าคนรับเสื้อฟุตบอลฟรีหนึ่งตัวหรือสมัครห้าร้อยบาทรับแก้วเฮติฟรีหนึ่งใบ แล้วก็สมัครหนึ่งพันบาทรับไปเลยเสื้อฟุตบอลฟรีหนึ่งตัวนะครับ ไหลไม่หยุดเลยนะมาดูซองทองตกนะครับ ปึ๊บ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 อุ้ย เบ็ดละบาทนะครับเอาเรื่องนะครับ นี่สามร้อยแปดสิบสี่บาทนะ วันนี้เรามามีทุนกันที่หมื่นห้ากว่าบาทนะก็พอได้เจ็บไม่จำเดี๋ยวเฮียทำให้ดูอีกทีนึงนะเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ก็บวกกันอยู่นะ เฮียก็หายไปนานเลยนะ อุ้ยซองแดงมาอีกแล้วเฮ้ย เอาเรื่อง มันระบาดมันเอาเรื่องอย่างนี้เอง มาดูกัน ว่า สีสองทอง โอเค ได้ทองทองมาแล้ว บัง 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 เบ็ดละบาทนะย้ำนะเบ็ดละบาทนะ อ๋อบอกขึ้นว่า ทุนไปสิบบาท แล้วก็น่าใจสองสี่คูณนะ มาเฮียชี้ให้ดูผมยังให้ดู ร้อยหกสิบบาทนะครับ กับเบ็ดละสองบาทนะ มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย สามสามเฮียอีกแล้ว ไม่เจอมาแล้วหนึ่ง อืมทองสมวันเลย อืม ทองมาสมวันเลย ทองมาสมวันเลย อ่า โอ้โห ทองตกว่า หือสองทอง อืม ทองทอง หือ โอ้โหสองทอง เออ หือสองทอง เออ ทอง ขอบคุณนะ เพิ่มเบ็ดแล้ว มา ไม่ได้ขาย ก็คือ เฮียก็ยังไม่ขาดทุนนะก็ยังบวกอยู่นิดหน่อยนะ มาดูกันต่อนะ มาดูกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมฝากเว็บดีๆไว้ด้วยนะครับยูฟ่าสองสี่ เอส อาร์ ไว้ในอ้อมกอด ทุกท่านด้วยนะครับ หือตกมาดิลอง มาซื้อดูกันต่อ อื้อหือแดงต่อ เออนี่ไงแล้ว โอ้โหแดงแดง โอ้โห ยับ ขาดทุน ทุนยับ ทุนไม่ได้ พ่อ มาดูกัน เริ่มขาดทุนแล้วนะ เริ่มขาดทุนแล้วนะ เริ่มขาดทุนแล้วเนาะหืมทองแดง โอ้โหแดง โอ้ โห ไม่ใช่แล้ว ป้องกัน ไม่ใช่แล้ว โอ้โห รับยูยี่เลย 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 ซื้อสามร้อยให้สามสิบห้าบาทพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย สามร้อยห้าบาท โอ้โห ขอทุนคืนหน่อยเถอะ ขอทุนคืนหน่อย อืม ขอทุนคืนหน่อย ขอทุนคืนหน่อยครับอืม โอ้โห มาเฮียซื้อให้ดูรอบสุดท้าย และท้ายสุด ซื้อให้ดูรอบสุดท้ายนะ เฮียหมดเวลาแล้วนะ มันไม่ตลกกับเฮียแล้ว มันไม่ตลกกับเฮียแล้ว ไม่ตลกกับเฮียแล้วใช่ไหม เฮียก็ทำให้มันดู ว่าเฮียก็ไม่ตลกกับมันแล้วเหมือนกัน อืม โอ้ อือ อืม มาอยู่นะ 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 มาแล้วนะ มาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะบอกไว้ให้ว่าเริ่มมาแล้วนะ อืม อืมก็ไม่ได้ทุนคืนนะครับก็ จบ กันไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไม่ได้ไม่เสียนะแต่เฮียต้องรีบไปทำธุระนะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยยูฟ่าสองสี่หก เอส อาร์ นะครับอยู่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับไปแล้วนะครับ